เฮ้ยโยอยู่ของผมนะครับพี่มุตเกมนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่สอนใช้เว็บของผมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเร็วๆหน่อยละกันนะ ผมไม่รีบถ่ายและรีบลงเลยนะ ก็ทุกคนครับ นี่ครับผมยกตัวอย่างคลิปนะทุกคนอัพทุกคนนะ ทุกคนอยากจะใช้เป็นแฮกของเป็นโปรของไอ้นี่นะครับ Black Clover นะอ่ะทีนี้อาจจะใช้อื่นก็ช่างมันนะ ก็กดตามผมนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะ นี่ครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนะนี่ ลิงก์นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะแบบว่าวงไว้ให้แล้วกันนะ very good ไม่วงแล้วกันจบนะครับ ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะเขียนว่าลิงก์เว็บนะผมก็เป็นลิงก์แล้วก็มีวิธีใช้งานนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ออกแล้วกันนะทุกคน แล้วก็จะเปลี่ยนทุกอันเลยนะ ก็ต่อไปครับกดเข้าไปในลิงก์ของผมเลยครับ ผมเปลี่ยนหน้าตาใหม่นะมันสวยกว่าเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่มีแค่สองหน้านะ นี่ครับก็จะเป็นลิงก์เป็นลิงก์ Discord ใหม่ของผมนะครับ แล้วก็ช่องผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็วิธีใช้งาน คือคลิปนี้ผมจะไปเปลี่ยนแล้วก็ไปเปลี่ยนลงทางนี้แทนนะ เห็นปะเปลี่ยนลงตรงนี้แทน แบบบางคนจะเห็นยังไง อาจจะเห็นยังไง เออทุกคนจะเห็นแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไงผมถ่ายอยู่ โอเค ก็ skip นี่ทุกคนก็กดไปทางด้านขวาครับตรง skip เนี่ย เออ มันก็จะมีมากมายนะครับ ทุกคน นี่โอ้ยโคกระตุกเลย very good นะเห็นไหมมีมากมายครับอ่ะผมอยากได้อะไรเอกิมช็อตใช่ไหมส่วนใหญ่อันล่างๆอ่ะมันจะเป็นอันที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะปรับให้อันด้านล่าง ให้อันด้านบนน่ะ เป็นอันใหม่แทนแต่ว่าตอนนี้ยังนะเนื่องจากเพิ่งทำเสร็จเองมันขี้เกียจแล้วไงเออตอนเนี้ยก็ขี้เกียจแล้วไงอ่ะผมอยากได้กิมช็อตใช่ไหมก็กดไปเลยครับนี่กิมช็อตปั๊บปั๊บ reset ปั๊บเห็นไหมอันนี้มันก็จะอันนี้มาแล้ว เห็นว่าทุกคนก็กดเข้าจอ Discord ผม แล้วก็ subscribe ผมแบบหนึ่งนะนี่อ่ะทุกคนผมก็นี่ครับเตือนนะ ก็กดตรงนี้เลยครับ นี่สีเขียวเห็นไหมเนี่ยกด subscribe แล้วก็กดเข้า Discord ผม แล้วก็กดตรงสีเขียวเนี่ย protect เอออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเกี่ยวกับเว็บไซต์แล้วก็พอมันขึ้นแบบนี้ครับแสดงว่าเราได้แล้วนะทุกคนก็กดก๊อปตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในตัวหลักของทุกคนนะครับแค่นั้นแหละสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย